สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่นะคะ ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณก็คือเรือนวินาศนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณนะคะ ชาวพฤษภจะได้รับอิทธิพลด้านใดบ้างนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก ชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะคะ เรือนวินาศเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรือนที่ตามหลังคุณมาน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือสนับสนุนจากคนที่มีอำนาจนะคะ หรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณ ได้รับการช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ ได้เงินมาแบบลับๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากเพศตรงข้าม หรือว่าจากบุคคลในครอบครัวนะคะ โอเค ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ไพ่ดีมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำแหน่งที่สุขสว่างสูงสุดนะคะ ในรอบปีมีพลังอำนาจค่ะ แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ ก็คือไพ่ของดาวพระพฤหัสบดีนะขึ้นมา โอ้ยไพ่ดีจังเลยนะคะ ชาวพฤษภ อลิสขอเปิดอีกสองใบนะคะ จะได้มาพูดทีเดียว มีไพ่ Judgment นะคะ ตามมาด้วย เก้าถ้วย Chariot นะคะ ไพ่ Major ขึ้นมาเยอะมากนะคะ เวลาไพ่ Major มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ย มันหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในระยะยาวนะคะ โอเค มีไพ่ Major ขึ้นมากี่ใบ อลิสดูก่อนนะ มีไพ่ Hermit นะคะ มีชาวกันย์นะคะ เป็นชาวประจำไพ่ มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ดาวพระพฤหัสสองใบแล้วนะ มีไพ่ Judgment นะคะ มีไพ่ของ Chariot ชาวกรกฎนะคะ สี่ แล้วก็ อู้มีสี่ใบ แต่สี่ใบเนี่ย โอ้โห ก็เพียงพอแล้วนะคะ เราเป็นไพ่ Judgment ที่ขึ้นมาดีมากๆเลย แถมไพ่นะคะ เอ่อ อื่นๆที่ขึ้นมาเนี่ยก็ดี ดีหมดเลยนะคะ มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ แต่มันมีหลายความหมาย เดี๋ยวอลิสค่อยมาพูด เอาด้านการเงินก่อนละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไงเสียดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวของโชคลาภนะคะ ของตัวคุณเองนะ เราเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะคะ ก็ยังทับลัคนาราศีคุณอยู่ แถมดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งมาจากเรือนพันธุของคุณ อันนี้ชาวพฤษภนะคะ เรือนพันธุเนี่ยเป็นเรือนที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรือนพันธุของคุณเนี่ยมีดาวอาทิตย์นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะคะ เรือนที่ตามหลังคุณมา สิบสอง หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเรือนวินาศแบบนี้เนี่ยคุณจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ เพศตรงข้ามนะคะ ได้เช่นเดียวกันหรือว่าได้การช่วยเหลือแบบลับๆ ได้เงินมาแบบลับๆนะคะ ได้เพราะว่าเป็นเรือนตามหลังคุณไงนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องการเงินกันก่อนนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเด่นมากๆเลยเนี่ยคือไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ของโชคลาภ เป็นไพ่ของบุญวาสนา เป็นไพ่ของสิ่งที่ได้รับมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้อะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองนะคะ ถ้าคุณรออยู่นะนะคะ ได้รับเงินทองจากเพศตรงข้าม ได้รับเงินทองจากการทำงาน ได้พบเจอ เอ่อ เขาเรียกว่าลูกค้ารายสำคัญนะคะ ได้เช่นเดียวกัน มีไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาก่อนไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่จากการทำงานหนักจากความอึดอัดของคุณได้ เพราะมันขึ้นมาใต้เนี่ยไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยไพ่ของการทำงานหนัก การอึดอัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เวลามันมีไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมา เช่นนะคะ คุณอึดอัดจากการแบบคุณจะหย่าร้างแบบเนี้ยนะคะ แล้วคุณรอเงินจากฝั่งตรงข้ามอยู่นะคะ เงินจากการเคลมประกัน จากการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเงินจากกองมรดกแบบเนี้ย คุณมีเกณฑ์ได้ มันคือไพ่ของโชคลาภทรัพย์สินนะคะ ไพ่จากเป็นเงินจากการขายที่ได้เช่นกันนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่ดินนะคะ ได้ค่ะ Wheel of Fortune แล้วมีไพ่หกเหรียญขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ใครที่กำลังกู้ยืมเงินจากธนาคารอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติเลยค่ะ หรือว่าเป็นเงินที่จากต่างถิ่นแดนไกลได้นะ มีไพ่ของ Hermit ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่จากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นไพ่จากชาวต่างชาติ คนที่ทำธุรกิจ Import Export นะคะ มีคู่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าจะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่บ่อยๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสโชคลาภแล้วก็เงินทองค่ะ ปีนี้เนี่ยเอาทั้งปีเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะตอนที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดแบบนี้นะคะ ชาวพฤษภเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับการงานการเงินความรักเรื่องไหนโดดเด่นสุดเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับด้านการเงินนะคะ โอกาสมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งนั่งรอโอกาสอย่างเดียวนะคะ คุณจะต้องลงมือทำด้วยแบบไพ่สิบไม้เท้าแบบเนี้ยนะคะ มันคืออยู่นิ่งๆแล้วมันไม่ได้เงินน่ะนะคะ มันจะต้องมีการอดทนอึดอัดนะคะ วิ่งหาลูกค้านะคะ วิ่งหาเงินเนี่ย แล้วถามว่าคุณได้ไหม คุณมีเกณฑ์มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆนะคะ เนี่ยมีไพ่นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ มันขึ้นมาด้วย คุณอาจจะอึดอัดทางด้านการงานซะหน่อยนะคะ อาจจะมีงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะรัดตัวนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย แต่ว่างานที่เยอะนะคะ โอกาสมันก็จะเยอะตาม เป็นไพ่ของโอกาสใหม่ๆนะคะ ทางเลือกใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณมีโอกาสนั้นนะคะ จากคนที่มีอายุมากกว่าคุณ Hermit เนี่ยเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่า จะนำโอกาสเงินทอง หรือว่าคนที่ให้การช่วยเหลือคุณแบบลับๆนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ใบนี้เลย มีไพ่ของความสำเร็จขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ major หลักนะคะ Chariot เนี่ยมีชาวกรกฎนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ ชาวกรกฎมาจากเรือนอะไรของคุณนะคะ มาจากเรือนที่สามนะคะ อันนี้ชาวพฤษภนะ เรือนที่สอง ชาวมิถุนเป็นเรือนการเงิน เรือนที่สามนะคะ กรกฎเนี่ยนะเป็นเรือนสหัชชะเกี่ยวกับสภาพสังคมแวดล้อมเพื่อนฝูงพี่น้องการเดินทางในระยะสั้นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่อลิสเพิ่งพูดไปเนี่ยนะคะ จะนำโอกาสเงินทองกับความสำเร็จบางอย่างมาสู่แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะนะคะ Chariot คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะ ได้เช่นกัน ไพ่ Chariot ขึ้นมา มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศด้วย มีไพ่ของด้านต่างประเทศนะคะ มันขึ้นมาเนี่ย มีไพ่ทั้ง Hermit นะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ ขึ้นมาเนี่ย สองใบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รองานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศอยู่นะคะ รอเงินจากต่างประเทศ รองานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศนะ จะทำในประเทศก็ได้นะคะ หมายถึงว่าบริษัทที่คุณไปทำนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ สภาพแวดล้อมอย่างเงี้ย เป็นชาวต่างชาติ เจ้านายเป็นคนต่างชาติ งานใช้ภาษาอื่นๆ ขอยกตัวอย่างนะคะ มันมีหลายงานแหละสมัยนี้ แต่ว่างานที่เห็นได้ชัดเช่น งานโรงแรม งานสนามบิน อย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะต่อยอดแล้วก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั้นๆค่ะ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ success เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวพฤษภนะคะอึดอัดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มีไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยเป็นความอึดอัดได้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้หลุดพ้นออกมานะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งเป้าตั้งใจเอาไว้ค่ะ มีไพ่ของเหรียญนะคะ เหรียญขึ้นมาเยอะมากนะคะ กับชาวพฤษภกับไพ่โชคลาภเนี่ยมันขึ้นมาอีก หกเหรียญนะคะ สี่เหรียญการมีเงินเก็บที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นน้องกระต่ายนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กำลัง ทับเหรียญนะคะ เอาเท้าทับเหรียญเอาไว้นะคะ หูก็หนีบ <laughs> จะหนีบใช่ไหม หนีบเหรียญเอาไว้แบบนี้นะคะ ไพ่ original ของใบนี้เลยเนี่ย คือมีผู้ชายเนี่ยเอามือกอดเหรียญนะคะ เอาเท้าทั้งสองข้างเนี่ยทับเหรียญเอาไว้ หมายถึงว่าก่อนการใช้จ่ายทุกครั้งเนี่ย คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ ก่อนการลงทุนนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังนิดนึง ไพ่ใบนี้จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นไพ่ของการงดลงทุนนะ แต่ถามว่าลงทุนได้ไหม จะเล็กจะใหญ่อะ ลงทุนได้นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แต่ว่าแค่คุณจะต้องระมัดระวังก่อนการใช้จ่ายก่อนการลงทุนเท่านั้นเองนะคะ สี่เหรียญขึ้นมา เก้าเหรียญเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ ซื้อของให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้แบบทำสวยทำหล่อในคลินิกนะคะ ศัลยกรรม ซื้อของบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่า โอ๊ย มันเสริมสร้างบุคลิกภาพนะคะ ให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมาค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปในที่ที่หรูหรานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งเนื้อแต่งตัวสวยนะคะ เนี่ย เก้าเหรียญค่ะ มีไพ่ใบไหนที่อลิซยังไม่พูดอีก โอ้ มีไพ่ Judgment นะคะ Judgment เนี่ยขึ้นมานะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา มันสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เข้ามาแบบกระทันหันนะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นนะ เอ่อ เปลี่ยนงานแบบกระทันหันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแบบคุณก็คิดแล้วคิดอีกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมา จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีนะคะ แล้วอยู่ดีๆคุณก็แบบคิดภายในแบบวันนี้เลย เออฉันเปลี่ยนดีกว่านะคะ เป็นการพลิกผันแบบกระทันหันนะคะ การทำอะไรบางอย่างแบบกระทันหัน มีคนเข้ามาพบเจอคุณแบบกระทันหันได้เช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทันหัน แล้วก็แบบไม่คาดคิดคาดฝันน่ะ ส่วนในด้านความรักนะคะ อลิสขอพูดด้านความรักบ้าง เวลามันมีไพ่ Judgment ขึ้นมาใบเดียวนะ อะไรที่คุณคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นนะคะ คนเข้ามาเนี่ยแบบกระทันหันความรักเข้ามา ปีนี้ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าฉันจะอยู่เป็นโสดนะคะ แต่คนเข้ามาแบบกระทันหัน แล้วก็มีการผูกสัมพันธ์กันนะคะ กลายเป็นแบบคนรักนะคะ สู่พิธีแต่งงานในอนาคตได้ การจากลาแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าคนเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้ตรงสเปคตามที่คุณตั้งไว้หรอกนะคะ แต่ว่าคุยกันถูกคอนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดกัน แล้วก็อยู่กันยืดค่ะ ไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย เข้ามาอุปถัมภ์กันด้วยนะคะ มีไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมา ด้านความรักของชาวพฤษภนะ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ จับไพ่มาเนี่ย อลิสจำได้นะ ชาวพฤษภนะคะ ไพ่ที่เกี่ยวกับ สิบ ดาบ ไพ่เดส การจบ Tower เนี่ย ปีนี้มันไม่ขึ้นมาแฮะนะคะ แสดงว่าดวงความรักของชาวพฤษภนะ มันค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงที่ดาวมฤตยูเนี่ย ทับลัคนาราศีคุณแรกๆนะคะ ช่วงประมาณ สาม ปีที่แล้วเนี่ย ในด้านความรักหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ย มักจะจับได้แบบการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แบบมันไปสู่ในทิศทางที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ แบบไพ่ Tower สิบดาบมีการจบกันเกิดขึ้น เวลาดาวมฤตยูมาทับเนี่ย มันเป็นไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ ดาวหมายเลขศูนย์ อลิสขอโทษนะคะ ดาวหมายเลขศูนย์แบบนี้เนี่ย มันจะกวาดล้างบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ใช่อาจจะไม่ได้มีเกณฑ์ได้ไปต่อนะคะ ส่วนคนที่ใช่เนี่ย อาจจะเข้ามาพบเจอคุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ย แบบ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ของ Destiny เป็นไพ่ของพรหมลิขิตเนี่ย มีไพ่ Queen of Cups นะคะ ขึ้นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในคู่รักคู่ครองในครอบครัวเนี่ย ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะ อืม ยินดีด้วยนะคะ มีการปรับจูนกันเนี่ย มีไพ่ของ Queen ถือถ้วยค่ะ หรือว่าได้รับการอุปถัมภ์จากแฟน การอุปถัมภ์ที่ว่านั้นเนี่ย บางทีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองของมีค่าเสมอไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีเรื่องที่ทำให้ต้องผิดใจกัน หรือว่าทะเลาะกันใหญ่โตเนี่ย สบายๆแบบชิลๆนะคะ กันทั้งคู่เลยค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีพฤษภขอบคุณค่ะ